พี่ดอนเอาของขวัญวันเกิดนะ
ตึ๊บ <laughs> ครับผมก็ไม่มีอะไรมากให้พี่นัทให้พี่นัทมีความสุขนะครับผม
พี่ดอนขอ ไข่มดแดง
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับ ไข่มดแดงกับผักหวาน
ผักหวานนิดนึงให้พี่นัทกินทำไมพี่นัทเล็กน้อย
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากพี่ดอนนะ
แล้วรอบ หน้าก็จะเอาเยอะๆมา
ต้นหูกวางอ๋อไอ้ต้นนั้นนะไอ้ต้นนั้นนะรู้กันนะรู้กันนะ
ให้ <laughs> ครับผมเพราะว่า ครับผมเพราะว่าปลูกมันวันนี้ก็
ครับขอบคุณ ไหนดูมือไหนคนปลูกมัน
ปลูกมันก็เป็นอย่างนี้แหละมือก็เนี่ย
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยนะได้ของมาจากพี่ดอนนะคะ
พี่ดอนสวัสดีครับผม
ดีครับดีครับผมดีครับ
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดพี่ดอนเอามาให้
พี่นัทแกงกินกับพี่ชาย
ผักหวานกับไข่
ผักหวานนิดน
ผักหวานกับไข่
มดแดง
ึงกับ
มดแดง
นิดนึงกับไข่
ให้แกงใส่กันไม่
อ๋อ
มดแดงนะ
ว่ากินแค่คาบเดียวก็พอ
ไข่มดแดง
โอเค
มันเกิดนะ
เดี๋ยวอร่อยมาก
เมื่อวาน
ครับผมให้พี่นะ
เดี๋ยวอร่อยมาก ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
กินครับผมโอเคครับผมครับผมขอบคุณครับ
แล้วมาใคร
มาลำสัก20,000นะพี่
โอ้ รำ20,000นะเดี๋ยว
20,000 สาม
20,000 sub เดี๋ยวต่อไปก็หนูนะ
ตามสัญญาที่ โอเคโอเคพี่นะโอเคได้ครับพี่นะ
พอหนูได้แล้วหนูจะไม่รำหนูจะให้แฟนพี่ดอนรำนะให้ผู้ใหญ่บ้านรำนะ
เอา ได้ได้ ได้ได้ครับพี่ได้ครับพี่ได้โอเคครับพี่นะ
โอเคนะครับนะ แล้วฝากช่องน้องด้วยนะช่องอะไร
ก็ฝากอยู่ฟ้าหลังฝน
โอเคนะคะรักกันจริงนะจำช่องหน่อย
เป็นช่องใหม่แล้วเขาเป็นชื่อใหม่แล้ว
โอเค
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เพชรพาเพลินพี่ดอน
เป็นชื่อ
อะไร
ช่อง
อะไรนะ
ช่องพี่เพชรพาเพลินครับ
พี่เพชรพาเพลิน
ใช่
ครับ
และพี่ของพี่นั้น
ฟ้าหลังฝน Channel นะครับ
ก็เหมือนเดิมใช่เปล่า
แข่งกัน
แล้วก็
เหมือน
โอเค
ฝากช่อง
เดิม
โอเคโอเค
มายาสตอรี่ด้วยนะครับ
ครับผมได้ครับ
ตอนนี้ยังได้ไม่เยอะฮะ
ครับผมได้ได้ครับผม
ฮะ
ได้นิดหน่อยก็เอาขอบคุณมากค่ะพี่ดอนขอบคุณ
โอเค โอเค
ขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ผม
นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ร่ำร่ำรวยๆนะพี่ดอนนะสาธุนะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่นัทเช่นกันนะครับพี่นัทครับ
ขอให้ครบ50,000
ครับ
sub เร็วๆเนาะโอเคนะ
โอเคถ้าเป็น50,000 sub ก็โหสุดยอดเลยแหละ
สุดยอดนะ
เดี๋ยวช่วงนี้ขุดมันอะไรปลูกมันเสร็จเรียบร้อยก่อนก็จะมาอยู่ที่นี่เลย
โอ้โอเคโอเคทำงานก่อนเนาะ
จะมาประจำที่นี่เลยครับผมใช่ใช่ใช่พี่นะ
โอเคนะออกจากป่าดีใจออกจากป่านะ
ก็จะนั่นแหละ
ฮะพี่ดอนจะออกจากป่าแล้วนะคะบอกพี่ดอนจะออกจากป่าแล้วนะ
ครับผมโอเคขุดมันขุดอะไรเสร็จก่อน
นะ
ก็จะมาเลย
ครับครับ
ครับผมมาเล่นที่นี่ประจำแหละ
ครับผมนะ
ครับผม
ก็จะ
ครับ
ดีกว่าอยู่ที่สวนเนาะ
พูดไม่ออกตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไข่มดแดงกับผักหวานเป็นของขวัญวันเกิด
ไข่มดแดงครับ ครับผมใช่
ถึงมันจะน้อยนิดแต่มันก็มีคุณค่ายิ่ง
ทาง
ครับผมพี่
ใหญ่
จิตใจของเรา
นายก็นั่นแหละ
ใช่เล่นของสูงนะพี่ดอนเอาของสูงให้นะ
ของสูงด้วย
เอาพี่นายก็จะพี่นายเคยบอกว่าอยากได้ผักแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะพี่
พี่ดอน นะ โอ้โหนะสมอยากแล้วพี่ดอนนะสมอยากแล้วนะครับ
นะครับผมแก ก็มาได้นิดเดียวก็โอ้โอเคมาฝากให้พี่นาย
ไข่ โอเคโอเค โดนมดกัดไปกี่ตัว
โอ้ก็เยอะอยู่นะพี่นะ
โดนมด
300 400
ก็ไม่เป็นไร
กัดนะ
ตัว
หรอกพี่นะก็กินแล้ว
โอ้คิดแล้วนะอยากจะให้กินก็คิดแล้วนะครับครับครับนะ
ครับผมใช่ใช่ใช่พี่นะโอเคครับผม
นะ